อ๋อ เห็นแล้ว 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 พี่ๆคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ลมแรงนะคะ อากาศไม่ต้องห่วงนะคะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ หนาวเย็นเหมือนเดิมนะคะ จ้า ไปค่ะ ไปแวะดูเห็ดนะคะ อ๋อ แจงลืมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับสู่บ้านน้องแจงนะคะ สวัสดี FC นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จ้า เนี่ยค่ะ รถบ้านที่แจงอยู่ 2 ปีนะคะ ไปค่ะ เมื่อเช้านี้คุณสามีมาฟ้องแจงนะคะว่าเขาเจอเห็ดนะคะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร <laughs> ปกติเนี่ย ถ้าเขาเจอเห็ดเนี่ย มันใช่เหรอ มันใช่เห็ดกินได้เหรอ ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ก็เลยเอามาดูให้เขาหน่อย เขาจะได้ดีใจนะคะ เดี๋ยว แจงก็ไม่ได้ไปข้างนอกหลายวันแล้วเด้อนี่เนาะ เห็นตอไม้ตรงนั้นไหมคะ ตรงนั้นเป็นต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่านะคะ พวกแจงก็เลยตัดเขานะคะ ส่วนเนี่ยนะคะ เป็นถังปุ๋ยหมักค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจกันว่าจะนะคะ จะปลูกผักกินเองกันนะคะ เป็นผักปลอดสารนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ คิดว่านะคะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ อ๋อ คุณสามีทำที่เก็บฟืน นี่แจงเพิ่งเห็นนะคะเนี่ย ดูสิคะ <laughs> เพิ่งเห็นว่าเขาทำแบบนี้เนาะ โอ้ย ยุ่ง มัวยุ่งแต่อยู่ในบ้านนะคะ นะคะ อ๋อ เออ น่ารักดีนะคะ <laughs> อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ยังไม่มีเวลามาจัดให้เป็นระเบียบนะคะ เป็นถังปุ๋ยหมักของน้องแจงเองนะคะเนี่ย เนี่ยนะคะ หมักนานแล้วนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ แจงก็ใช้พวก นี่แหละค่ะ พวกกากกาแฟนะคะ แล้วก็เปลือกถั่วลิสงอะไรเนี่ยค่ะ มาหมักไว้นะคะ โอ้ วันนี้น้องกวางยังไม่มากินแอปเปิลเลยนะคะ อันนี้เป็นแกนแอปเปิล อ๋อ เห็นแล้ว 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 เห็ดอะไรอะนะคะ ที่เขาบอกนะคะ เห็ดอะไรเนาะ เนาะ อันนี้แจงไม่รู้จักนะคะเนี่ย โอ้ น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแจงขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย หนาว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 นะ หนาวมากเลยนะคะ โอ้ยนะ ช่วง โอ้โห พี่ๆคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้เดินทางด้วยความโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ วันนี้บินต่ำนะคะ แต่ว่ามีบินต่ำกว่านี้นะคะ มีบินต่ำกว่านี้นะ ชนิดที่ว่านะคะ เนี่ย ชนิดที่ว่าเห็นใต้ท้องเครื่องบินนี้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาบินสูงเฉียดปลายต้นสนเป็นนิดเดียวเองนะคะ มีนะคะ วันที่บินต่ำกว่านี้ก็มีเนาะ เนาะ นะคะ มีเห็ดอะไรไหมแถวนี้นะคะ แจงก็ตั้งแต่หนาวมาแจงก็ไม่ได้มาเดินนะคะ เดี๋ยวต้องออกมาเดินสักวันแล้วนะคะ พี่เพื่อนจ๋า อุ้ยหนาว ไม่มีนะ นะคะ ไม่มีนะคะ โอ้ ฝนก็มา ไปค่ะ กลับเข้าไปในบ้านนะคะ แจงจะได้ไลฟ์ต่อนะคะ ตอนนี้แจงก็ขึ้นไลฟ์วันละ2รอบนะคะ เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เพราะว่าแจงเร่งค่ะ เร่งทำชั่วโมงให้มันจบๆนะคะ ค่ะ ก็กราบขออภัยพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ที่ว่าแจงต้องรบกวนพี่ๆเพื่อนๆเพิ่มขึ้นนะคะ นะคะ เดี๋ยวแจงเริ่มสงสัยละ เนี่ยนะคะ มันเห็ดอะไรนะ ไม่รู้จักจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกเม้นต์ ทุกไลค์ ทุกการกดแชร์นะคะ น้องแจงขอขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ขอให้พลังแรงใจที่พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ส่งมาให้แจงนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆชาวไทยด้วยกัน ชาวต่างชาตินะคะ แจงซาบซึ้งนะคะ ขอให้คำอวยพรที่เป็นพลังงานนี้นะคะ ส่งไปให้พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ให้เพื่อนของแจงแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ แจงไปแล้วนะคะ ฝนตกค่ะ จ๋า ขอบคุณค่ะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ